ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2568 วันแม่แห่งชาตินะครับ ร้านก็เปิดทุกวันเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีวันหยุดนะครับ เปิด9โมงเช้าปิด6โมงเย็นเนาะ ปืน blank gun กระบอกนี้น้องชายอยู่บุรีรัมย์เป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ BLOW TR14 รุ่นนี้มีความพิเศษ ยิงกึ่งอัตโนมัติและยิง full auto ได้นะครับ ส่วนสีดำเป็นกระบอกสุดท้ายที่ร้านมีแล้วก็คือหมดแล้วนะครับ สีดำเนาะ จะเหลือสีเงินเงา สีไททัน สีเงินด้านประมาณนี้นะครับ ราคา 8,900 บาทครับ ชอบสีอื่นนอกจากสีดำก็ add ไลน์มาดูรูปและราคาได้นะครับ นี่เนาะ blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธนะครับ กระสุนเขาเป็นแบบนี้ยิงคนไม่ตายพูดง่ายๆยิงแล้วมันมีแต่เสียงกับแสงนะครับร้านผมขายของเล่นเนาะด้านในลำกล้องมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวนะครับ ทดสอบไก double ไก single safe ไม่มีนะ safe ตรงนี้เข้ามาทำเป็นโหมด full auto นะครับ ยิงกึ่งอัตโนมัติ ถ้าบิดคันตรงนี้ลงกดไกแช่เป็นการยิง full auto ครับ ที่ร้านมี blank gun อยู่หลายรุ่นนะครับ ชอบก็ add ไลน์มาดูรูปได้ครับไลน์ ID ร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ครับ